รู้หรือยังว่า Lazada เขามีวงเงินสินเชื่อเงินสดที่เบิกถอนเงินสดได้แล้วนะครับ ที่ไม่ใช่ Lazada Pay Later วงเงินใช้ก่อนผ่อนทีหลังนะครับ นี่เลยพอเข้าที่ Lazada แล้วนะครับ ซ้ายมือจะเป็น Lazada Pay Later เป็นวงเงินผ่อนสินค้า ขวามือครับจะมีช่องเครดิต Lazada Fast Cash นะครับผม ถ้าอนุมัตินะจะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ เป็นสินเชื่อประเภท Nano Finance นะครับ อัตราดอกเบี้ยนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีแบบลดต้นลดดอกนะครับ ถือว่าแพงอยู่ ฉะนั้นให้คิดก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับพอเข้าเมนูเมื่อกี้คลิกมาแล้วจะมาสู่หน้านี้ครับ ที่เขาบอกว่าสินเชื่อเงินด่วนของเขาสูงสุด หนึ่งแสน บาทผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็เป็นสินเชื่อถูกกฎหมาย ใครที่อยากลองสมัครตัวนี้นะครับ ไม่ต้องยื่นเอกสารเพิ่มนะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับ เราทำคลิปเต็มไว้แล้วนะครับ ทั้งคุณสมบัติผู้สมัครนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการสมัครเล็กๆ น้อยๆนะครับ ใครสนใจก็คลิกดูที่คลิปเต็มข้างล่างนี้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะสมัครสินเชื่อใดๆเนี่ยอยากให้คุณใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ ดูก่อนดูให้ออกนะครับว่ามันเป็นสินเชื่อจริง ของแท้หรือว่าสินเชื่อของปลอมนะครับ อย่าไปโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับ ติดตามสาระสินเชื่อและการเงินต่างๆ กดติดตามช่องนี้ได้เลยครับ